สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ พาอาจารย์มาเบิ่งนกอาจารย์เนาะ ที่ได้มาเดือนที่แล้วเนาะ ได้ 4 อาทิตย์พอดี เดือนหนึ่งพอดีอาจารย์ แต่พวมให้อาหารมื้อนี้กำลังมาเห็นเนาะว่า มันเป็นนกหมกทรัพย์เนาะ บ่ค่อยเห็นน่ะ อยู่หัวไหล่เนาะ แต่ว่าเป็นอันนั้น ปิดไว้ เพิ่นสิปิดไว้เนาะ ว่า แล้วให้อาหารน่ะเพิ่นบินมื้อนี้ มันดิ้นเนาะ ดิ้นน่ะไปเห็นขาวๆ ส่ำพี้ล่ะ ส่ำนิ้วก้อยอะ เป็นขนใหญ่ๆ เลยล่ะ เป็นเส้นใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิเอาลงมาให้อาจารย์เบิ่ง แบบนี้ก็หมกทรัพย์คือกันบ่อาจารย์เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนี่ย เจ้าตัวนี้แหละที่มันขึ้นแล้วเนี่ย นี่ ได้เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย เห็นนกป่าคู่กากๆ เลยเนี่ย แต่ว่ามันดิ้นอาจารย์ ดิ้นตัวนี้ นกตัวนี้อยากแหเนาะ นึกว่าค้อนอันนั้นมันสูงไป ค้อนกรงมันสูงเนาะ เพราะว่ากรงตัวนี้ผมใส่ลูกนกเนาะ เดี๋ยวสิย้ายกรงเนาะ เอาไปใส่ค้อนต่ำๆ ค้อนสูงเลย นกมันสิแคะ แล้วเอาลงมาให้อาจารย์เบิ่ง นี่ครับอาจารย์ หมกทรัพย์เนาะ กระหม่อมแก้ว แล้วก็บัวแต้มอาจารย์ ในตัวเดียวกันเนาะ นี่หัวไหล่เห็นเนาะ หมกคักหมกแน่จนเกือบบ่เห็น ต้องได้ เพิ่นเอาขนปิดไว้เนาะ บ่เห็น กำลังมาเห็นมื้อนี้แหละ เดี๋ยวสิเอาออกมาให้อาจารย์เบิ่งเนาะ อยู่หัวไหล่พอดีอาจารย์ เห็นนกป่ามาบ่ได้เด้นี่ คู่จวดๆ เลย เอามาให้อาจารย์เบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่ หมกทรัพย์แบบ โอ้ สวยงามอีหลี คันเอาใส่กรงไว้ก็สิบ่เห็นอาจารย์ เพราะว่าเพิ่นเอาปีกหดขึ้นไปเนาะ เพิ่นเอาปีกหดห่อไว้ บ่เห็นเนาะ ก็เลยตัดปีกเพิ่นอาจารย์ ดิ้นหลายเนาะ หมกทรัพย์ กระหม่อมแก้วพี่น้อง มีสามอย่างในตัวเดียวกันเนาะ ถือว่าเป็นมงคลนะอาจารย์ ก็สิเลี้ยงไว้เนาะ รอให้เพิ่นขึ้นอีกจักหน่อย สิไปใส่เพนียดเบิ่ง นกได้เดือนเดียวอาจารย์นี่ เดือนเดียวเนาะ ถือว่านกปกติมันสิขันโยนก่อนแม่นบ่อาจารย์ แล้วมันจั่งสิคู มันจะขันโยนแล้วก็เรียก ถึงจั่งสิคูได้เนาะ อันนี้มาใส่กรงไว้ มันสิคูก่อนนะ แล้วมื้อหลังมาจั่งมาเห็นขันโยน อ้าว นกคือเป็นจั่งซี้ เคยเลี้ยงนกมาก็คือสิแบบว่า มันต้องขันโยนก่อน เสียงน้อยๆ บ่ทันปล่อยเสียงเนาะ แล้วก็หลังๆ มาก็ค่อยเรียก แล้วจั่งมาคูทีหลัง ขึ้นคักจั่งคูเนาะ อันนี้มันสิคูก่อนนะอาจารย์ คูกากจากจาก ห้วยว่ะ คือบ่ทันเห็นขันจักเทื่อ มาคูเฉย ก็เลยว่าแปลกๆ นกตัวนี้ก็ได้ เคยเลี้ยงมานี่ โอ้ย เลี้ยงมาหลายแล้ว ก็มีแต่ขันโยน ขันเรียกก่อน แล้วจั่งคูเนาะ ขาใหญ่ตัวน้อยนกตัวนี้ ถ้าเป็นนกต่อนี่หมานเลยอาจารย์ ขาใหญ่ตัวน้อยเนาะ ก็สิเลือกเป็นนกต่อเนี่ย เอาตัวน้อยๆ หลอดๆ เนี่ย เก่งหมานคัก อาจารย์เนาะ ตัวใหญ่ก็บ่ค่อยดีปานใด จักซ่าเนาะ ตัวน้อยๆ หลอดๆ นี่ โอ้ย หมาน เนี่ยครับ อาจารย์ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้เนาะ เห็นมันแปลกๆ แหน่ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก แต่เลี้ยงนกมาก็ได้ เห็นแต่เล็บแก้ว แต่ว่าเป็นหมกทรัพย์สิก็เห็นแต่ใต้ปีกเนาะ นี่เป็นอยู่หัวไหล่ เป็นอยู่หัวไหล่นะ อาจารย์ก็เลยแบบ ดีใจอย่างคักเลยมื้อนี้ ได้ของดีไว้เล่นแล้ว <laughs> โอเคครับอาจารย์ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะอาจารย์เนาะ อันนี้ถือว่าเป็นนกมงคลเนาะ เอิ้นว่าหมกทรัพย์เนาะอาจารย์เนาะ เป็นอีกหมกทรัพย์อีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าสวยงามนะนกนะ ตัวน้อยๆ เหี่ยวๆ ยาวๆ นะอาจารย์ เสียงมันจัดดีอยู่ป่าเนาะ ก็เลยต่อได้เดือนที่แล้วแหละ ไปเบิ่งคลิปล่าสุด คลิปตอนเปิดคลิปเนาะ ตอนเปิดช่อง ก็ได้เพิ่นมานี่แหละ ได้เดือนหนึ่งพอดี มันคูแต่ 15 มื้อแรกพุ้นเด้นกตัวนี้ ก็เลยเลี้ยงไว้ เป็นตาทรงดี แต่มื้อนี้มาเห็นอีก เอ้า เห็นของดีขาวแวบโลด มาให้อาหารว่าแม่นหยัง ก็พอดีอาจารย์เนี่ย สุดยอดแล้วครับอาจารย์ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ